เวลากินส้มตำอ่ะมันต้องล้างน้ำแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ล้างน้ำอ่ะมันจะเผ็ดนะคะ ผู้ใหญ่กินแบบเผ็ดๆได้นะคะ
เอาแบบ เอา
เพราะเรากลัว
เอาเส้นมะละกอล้างน้ำใช่ไหม
ไทย
นี่นะคะ เราล้างน้ำนะคะ
ตรงหู
ใช่ไหม
อย่างตรงหูหลังตรงหูนี่นะคะ
อ่ะล้างน้ำ
หนูกินให้ดูนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ชีต้าชอบกินอะไรแปลกๆแล้ว อยากกินของเผ็ด แต่ก็ต้องมาล้างน้ำก่อนใช่ไหม
ถ้าเธอกินอะไร
หมดแล้วนะ โอเคไหม
ก็ยังมานี่
เดี๋ยว อันนั้นมัน เส้นขนมจีน บอกป๊าป๊าดีว่า เดี๋ยวตำส้มตำให้ชีต้ากินหน่อย
ป๊าป๊ากับส้มตำว่าเธอต้ากินหน่อยเธอต้าหนูส้มตำมาแล
กิน้มะเขือเทศไหม
ว
ไม่กินหรอ
มันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว เอาหมดละ เคยเก่งมากบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวค่อยมากินส้มตำใหม่นะคะมีป้ายครูอูด้วยนะคะครูอูเลี้ยงส้มตำค่ะ เพื่อนๆรู้จัก เลโก้ไหมคะ ช่วยหาเลโก้ให้ น้องกีตาร์หน่อย ไม่รู้ว่าเลโก้ของน้องกีตาร์หายไปไหน